60 เท่ากับ absolute 2x ลบ40 เห็นไหมครับ เรามาดูว่าเกิดขึ้นได้ไหม absolute มีค่าเท่ากับจำนวนบวก เพราะฉะนั้น สมการนี้เกิดขึ้นได้นะครับ โดยแยกเป็น2กรณีดังนี้ครับ ก็คือ 2x นะลบ40นะเท่ากับ60เป็นกรณีแรกก็คือด้านนี้เป็นบวกนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ 2x ลบ40นะครับ เท่ากับลบ60นะก็คือไอ้ตัว60ตัวนี้มันมีค่าเป็นลบนะครับกับเป็นบวกเห็นไหมครับที่เปลี่ยนแปลง นะครับ ผมลอกโจทย์ลงมาแล้วนะครับก็คือ 2x ลบ40เท่ากับ6นะครับเพื่อให้ด้านนี้ มีค่า x อยู่ด้านเดียวเราจะได้หาค่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำไมครับมีลบ40เราต้องบวก40เข้าไปใช่ไหมครับทั้งสองด้านนะครับบวก40เข้าไปทั้งสองด้านเลยนะไม่ยากนะอันนี้ เข้าพอเข้าใจกันได้นะครับ40ตัด40นะ40กับลบ40ตัดกันไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในสมการด้านซ้ายนะครับเราก็จะเหลือ 2x เท่ากับเท่าไหร่ครับ60บวก40ได้100นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการหาค่าอะไรครับหาค่า x เพราะฉะนั้นเราต้องเอาอะไรมาคูณครับ นะเอาอะไรมาคูณเอาคูณด้วยเศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับจะได้ตัด2เนี่ยหมดไปนะครับคูณด้วยเศษ1ส่วน2ทั้ง2ด้านนะครับสมการก็ยังสมดุลหาค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้อะไรครับ2ตัด2 2 1 2 2 1 2นะ2 1 2 2ตัด50 100ได้50ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นอะไรครับเกิดอะไรขึ้น x เท่ากับอะไรครับเท่ากับ50ไม่ยากนะข้อนี้นะย้ายสมการธรรมดา นะครับเป็นคำตอบแรกของสมการนี้นะครับ แล้วยังมีอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับ มีข้างหนึ่งก็คือ 2x ลบ40เท่ากับลบ60อันนี้ทำไงครับ เดี๋ยวเราก็กำจัดค่า40เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลอกก่อนนะครับ 2x ลบ40นะครับ เท่ากับลบ60นะครับเดี๋ยวเราเอาอะไรมาใส่ทั้งสองข้างนะครับ เอาอะไรมาใส่ทั้งสองข้างนะครับบวก40ใช่ไหม มันจะได้กำจัดตัวนี้ออกไปนะครับบวก40นะครับเพราะเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามใช่ไหมครับ40ตัดลบ40นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลืออะไรครับ ด้านนี้เหลือ 2x ใช่ไหมครับนะเท่ากับ อะไร ลบ60กับ40นะก็เหลือลบ20ใช่ไหมนะมีลบ6กับลบ40นะลบ60กับลบ40ก็เหลือลบ20 เราต้องการหาค่าอะไรครับหาค่า x เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดอะไรอีกตัวหนึ่งนะครับกำจัดเลข2นี่ออกไปที่กำลังคูณกับ x อยู่ เราก็คูณด้วยเศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับจะได้ตัดได้เลย นะครับคูณด้วยเศษ1ส่วน2ทั้ง2ด้านนะครับตัดได้เลยไหม2 1 2นะ2 1 2เพราะฉะนั้นตอนนี้ด้านนี้เหลืออะไรครับเหลือค่า x แล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งล่ะครับอีกด้านหนึ่งตัดได้เลยไหม ตัดได้เลยไหมครับ ตัดได้เลยนะ2 1 2 2 1 2 10นะอันนี้เหลือลบ10เห็นไหมครับเหลือลบ10เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเขียนเข้าไปเลยว่าด้านนี้เหลือลบ10นะเป็นคำตอบ นะเพราะฉะนั้นสมการ60เท่ากับ2 absolute 2x ลบ40เนี่ยจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ x มีค่าเท่ากับ50ตัวหนึ่ง นะครับ x มีค่าเท่ากับ50เนี่ย1ตัวนะครับกับ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับลบ10อีก1ตัวนะ หรือนะตรงนี้ใช้คำว่าหรือนะครับอย่าลืมครับต้องเข้าใจหลักการนี้ แล้วจะไม่ผิดเลยนะครับ